อ่ะทักทายแฟนๆชาวจังหวัดตรังหน่อยแล้ว
สวัสดีชาวตรังทุกคนครับผมคิดถึงเมืองตรังมากๆคิดถึงหมูย่างและบ่อน้ำพุร้อน
จริงใจมากนะอ่ะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็แบบวันนี้ดูฟังเสียงดูแล้ว พร้อมเต็มที่เลย
ครับผมอาจจะป่วยเล็กน้อยครับผม
อ่าเป็นอะไรอีกล่ะเนี่ย
อ๋อเป็นหวัดเป็นหวัดจ้ะ
โอ้ช่วงนี้
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเหลือเกินฝนก็ตกหนักหนัก ทั้ง
ทีนี้ก็ตกนะ
ในร่างกายมีแต่คนป่วยเราก็ตามกระแสป่วยด้วยซะเลย
อ๋อ โอ้นี่เราใจง่ายเหมือนกันแล้วเนี่ยเข้ากับเข้ากับชื่อเพลงเลยเข้ากับชื่อเพลงเลย
ตามตามบรรยากาศ นี่ไปตามบรรยากาศจริงๆ
อ่ะโอเคพูดถึงเพลงใหม่เลยดีกว่าเพิ่งเปิดไปเมื่อกี้เลยบรรยากาศชวนเพลี่ยงพล้ำทำไมชื่อเพลงมันดูสยิวกิ้วอย่างเงี้ย
ครับผม ฟัง แต่แต่ได้ฟังเนื้อเพลงแล้วใช่ไหมล่ะ
ฟังแล้วฟังแล้ว
ฟังแล้วเนื้อเพลงมันน่ารักมากนะ
น่ารัก
ใช่ครับผมก็จริงๆแล้วชื่อเพลงเนี่ยก็เหมือนกับเอ่อ อยากจะบอกให้ทุกคนทุกคน สนใจฟังเราก่อน แล้วพอทุกคนได้ฟังเนื้อเพลงแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เพลงพล้ำอย่างอื่นนะมันเป็นเพลงพล้ำในการบอกรัก
อืม อื
เราต้องบอกตัวเองก่อนว่าถ้าเราจะบอกรักใครเนี่ยเราต้องจริงใจ
ม อ่ะฮะ
เราต้องให้ต้องต้องทำให้ตัวเองแน่ใจก่อนว่าเรารักคนคนนั้นแล้วจริงๆครับ
อือฮะ
เพราะคำว่ารักมันไม่ใช่คำเล่นๆสำหรับเรามันทั้งหัวใจของเราเลยนะ
อ่าก็เลยพูดเล่นไม่ได้สำหรับคำคำนี้
ใช่ ถูกต้องแล้ว
รู้สึกว่าเพลงนี้จะมาในรูปแบบใหม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเอ่ย
ครับ โอ้โหหลายอย่างเลยครับสไตล์ดนตรีเปลี่ยนไป
อ่ะฮะแน่นอน
ครับผมแน่นอนแล้วก็เอ่อลุคที่กลับมาคราวนี้ก็เปลี่ยนไปจาก เอ็ม วี ตัวที่แล้วเลย
อืม
ครับ
เอ็ม วี ตัวที่แล้วนี่มาในแบบ โห นิ่งๆหน่อยนะ
ใช่ครับผมใส่ใส่ใส่เสื้อขาว
คิดคิดจะกลับไปทำผมทรงเดิมหรือเปล่าทรงสมัยตอนมาประกวดเดอะสตาร์ใหม่ๆเลย
โอ้ยถามว่าคิดถึงไหมเหรอคิดถึงทรงนั้นมากนะเพราะว่าเป็นทรงที่เราชอบด้วยแต่ว่า
อ่ะฮะ
ด้วยอะไรหลายอย่างที่มันเราโตขึ้นแล้วเราต้องทำงานเราต้องดูแลเราต้องต้องหาทรงที่มันดูแลง่ายขึ้น
อืม อ่า
ก็มาลงตัวที่ทรงนี้ครับผมแล้วก็รู้สึกว่า รู้สึกเป็นเราชอบด้วยว่าเป็น <laughs> ขอโทษนะครับ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราชอบด้วยว่าเป็นทรงที่เราได้ได้ได้เสนอเองด้วย
อ๋อ
เป็นทรงที่เราคิดด้วย
ก็เลยก็เลยรู้สึกก็โอเคกับทรงนี้อยู่
ใช่จ้ะ
ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้กลับไปทำผมทรงเดิมนี่อยากทำไหม
โอ้อยากสิครับผมอยากอยากอยากนะแต่ว่ามันดูแลยากกว่านิดนึง
ทรงเดดล็อก นิดนึงเองเหรอ
หลายนิดไม่นิดก็ได้ครับผมมากเลยละครับ
อ่ะสำหรับอัลบั้มนี้เพลงนี้เห็นมีวงดนตรีมาแจมด้วยเป็นยังไงบ้าง
คือต้องบอกก่อนว่าพี่ๆแต่ละคนเนี่ยเป็นเป็นเป็นนักดนตรีที่เก่งมากแล้วเขาเป็น
ค่ะ
นักดนตรีที่เล่นให้ในอัลบั้มของผมด้วยเป็นคนอัดดนตรีให้เลยแล้วพอฟังพี่เขาเล่นสดในห้องอัดแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย
อือฮึ อืม
บรรยากาศมันดีมากอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิด
โอ้โห
ได้คนที่เล่นให้เราจริงๆใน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 การอัดแต่ละครั้งเนี่ยเพราะว่ามันจะได้พอเวลาเล่นจริงแล้วมันจะได้เหมือนในแผ่นเนี่ย
อ๋อ
จะได้ใกล้เคียงกับกับกับ ที่อัดมากที่สุด
เพราะปกติดิวก็เป็นคนที่ร้องเพลงเพราะอยู่แล้วร้องสดก็ดีอยู่แล้ว
โอ้โหขอบคุณครับ
อ๋อแบบถ้ามีวงดนตรีแจ่มๆมาด้วยนี่โอ้โหมันจะแบบไม่ไม่ไม่ได้ผิดเพี้ยนไปจากในแผ่นเลยคิดว่านะ
<laughs> น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะใกล้เคียงกันเอ่อสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้เยอะนะถือว่าถือว่าเยอะมากเลยนะ
อ๋อ ขอบคุณครับผมแล้วก็
อ่ะยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวรอฟังรอฟังมีโอกาสมาได้มาได้มาจังหวัดตรังบ้างหรือเปล่า
โอกาสได้มาจังหวัดตรังบ้างไหมเหรอตอนนี้รอโอกาสอยู่ครับผมถ้าเกิดโอกาสประเหมาะเคาะดีเมื่อไหร่เนี่ยผมจะไปทันที
อ่า
ไปกินหมูย่าง
อ๋อนี่มาเกิดจะมากินหมูย่างอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ไปเจอคนตรังทุกคนเลย
โอ้คราวก่อนที่มานี่มีความประทับใจอะไรนอกจากหมูย่างบ้างคะ
คนตรังน่ารักทุกคนเลยนะครับผมเวลาผมไปเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยเขาก็จะเอ่อให้การตอบรับดีแล้วก็ไปประทับใจบ่อน้ำพุร้อน
อ่า อ่า
มีมัคคุเทศก์น้อยน่ารักมาก
อ๋อ
หวังว่าคุณจะจำพี่ดิวกันได้ที่พี่ไปกับพี่กิ่งคราวนั้น
อ่าฮะ ก็เลยประทับใจทั้งหมูย่างทั้งคนตรังทั้งบ่อน้ำพุร้อน
ถูกต้องครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างนะอ่ะ
ใช่แล้ว
พูดถึงเพลงนี้มันเข้ากับบรรยากาศบรรยากาศหนึ่งก็คืองานลอยกระทงอย่างหนึ่งมากด้วยชื่อเพลงเนี่ย ช่วงนี้เนี่ย คิดว่าวัยรุ่นหลายๆคนน่าจะมีโอกาสเพลี่ยงพล้ำค่อนข้างสูงมาก
ใช่ถูกต้องแล้ว
อ่ะพี่ดิวมีอะไรจะฝากถึงน้องๆบ้างหรือเปล่าในช่วงบรรยากาศแบบนี้
ให้ฟังเพลงนี้ให้ฟังเพลงของพี่ครับแล้วแล้ว
อืม
มันจะมีท่อนฮุกที่บอกว่าโอกาสเรื่องทำมันสูงจริงๆถ้าเกิดเรากำลังที่จะเผลอตัวพลั้ง
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออพลั้งเผลอที่กำลังจะ ทำอะไรออกไปเผลอที่จะบอกรักออกไปต้องเตือนตัวเองดีๆว่าเฮ้ย สิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกหรือยังสิ่งที่เราทำเนี่ยจะมีใครเสียใจไหม
อืม อืม
ถ้าเกิด มัน ทบทวนดีๆแล้วเนี่ยเฮ้ย ก็มีคนนั้นเสียใจแน่นอนอย่าเพิ่งทำลงไปมีสติคิดกับตัวเองซะก่อนว่าเฮ้ย
อืม
เราควรทำหรือเปล่า
อ่าฮะ
ใช่ครับผม
อ๋ออันนี้ก็คือจะฝากน้องๆไว้อ่ะ
ใช่
ยังไงก็อยากให้เด็กๆฟังไว้นิดนึงแล้วกันเนาะเพราะว่าบรรยากาศแบบนี้มันเพลี่ยงพล้ำกันได้ง่ายดึกๆดื่นๆออกจากบ้านไปโดยเฉพาะน้องๆผู้หญิงใช่ไหม
ใช่แล้วครับผม
ต้องฝากไว้หน่อยอ่ะ
น้องๆผู้ชายด้วยเพลงนี้น้องๆผู้ชายก็ควรฟังเพราะว่า
อ่ะ
เออ เราเป็นเราเป็นสุภาพบุรุษเนี่ยเราต้องให้เกียรติเขาเราต้องเป็นคนเป็นคนยั้งตัวเองไว้ก่อน
อืม อือฮึ
อย่าเพิ่งไปบอกรักกับเขาง่ายๆ
อ่า
เขาก็จะหมายถึงการบอกรักนะ
อ๋อเฉพาะหมายถึงการบอกรักใช่ไหม
ใช่ครับผม
<laughs> แหมหัวเราะอย่างนั้นเหมือนจะคิดไปอย่างอื่นแล้ว อ่ะเห็นภาพภาพตัวอย่างภาพหนึ่งที่เป็นภาพชวนดาวน์โหลด แหมมี สิ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้ชมพู่อยากเห็น เอ็ม วี มาก ตัว เอ็ม วี เนี่ยจะมีโอกาสออกมาในเร็วๆนี้แล้วหรือยัง
วันที่สามสิบพฤศจิกายนครับสิ้นเดือนนี้ได้ฟังกันแน่นอนได้ชมได้ชม เอ็ม วี กันแน่นอนครับผม
เอ็ม วี นี่มีส่วนประกอบกับแม่นางหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าหน้าโปสเตอร์นี้หรือเปล่า
เป็นคนละคนกันแต่ว่าแม่นางใน
<laughs>
เอ็ม วี เนี่ยรับรองว่าน่ารักไม่แพ้กัน
อ๋อจริงปะ
หุ่นดีไม่แพ้กันเลย
อ่า <laughs> ตกลงนี่เราจะไม่ได้สื่อไปทางเพลี่ยงพล้ำอย่างอื่นใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่แน่นอน
เอาไม่ไม่แน่นอนนะไม่แน่นอนนะอ่ะฝากฝากเพลงถึงพี่ๆน้องๆชาวจังหวัดตรังหน่อยเลย
ครับผมก็สำหรับพี่น้องชาวตรังนะถ้าเกิดใคร ชอบฟังเพลงที่ แปลกใหม่สไตล์ดนตรีแปลกใหม่นะครับอย่างเพลงนี้เนี่ยเป็นดนตรีป๊อปลาตินก็อยากจะให้ลองฟังดูถ้าเกิดชอบยังไงก็ขอเข้ามาได้
อือฮึ
ครับผมยินดีเปิดให้แน่นอนใช่ไหมครับผม
แน่นอนค่ะ
ขอบคุณครับผม
อ่ะฝากดาวน์โหลดหน่อย
ครับผมก็ดาวน์โหลดได้นะครับผมดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสามสองแล้วโทรออกครับผมหรือว่าจะดาวน์โหลดใน iTunes Store ก็ได้
ค่ะ
ครับผมก็ตอนนี้ก็ ปล่อยเพลงมาให้ฟังกันแล้วก็อยากจะให้ทุกคนฟังแล้วก็รู้สึกดีนะถ้าเกิดฟังแล้วชอบหรือฟังแล้วรู้สึกดีเนี่ยมันก็เป็นกำลังใจให้เราในการทำงานชิ้นต่อไปด้วยแล้วล่ะ
อืม อ
ครับผมแล้วก็ฝากติดืตาม
ม
เอ็ม วี ด้วย
อ่ะยังไงก็
นะครับ เอ็มวีวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้ย้ำอีกทีหนึ่งครับ
โอเคงั้นก็ต้องติดตามอีกทีหนึ่งแล้วพอเปลี่ยนมาร้องแนวนี้เราจะมีโอกาสได้ฟังดิวโชว์พลังเสียงแบบเพลงอัลบั้มก่อนๆบ้างหรือเปล่า
หมอเพลงช้าๆซึ้งๆมีแน่นอน รับรองว่าเป็นสิ่งที่เราเราทำได้แล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับการทำทำการร้องเพลงแบบนั้นด้วยเหมือนกันเราก็ทำได้ดีแน่นอนครับผมต้อง
อืม อืม อ๋ออันนั้นก็ยังเป็นแนวถนัดอยู่
ใช่ครับอดใจรอฟังกันให้ดี
โอเคไงเดี๋ยวเราต้องติดตามสำหรับหนุ่มคนนี้ดีๆนะคะ
ใช่ ครับผม
อ่ะโอเคไงวันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับที่มาพูดคุยกับพี่น้องเราชาวจังหวัดตรัง
ขอบคุณครับ อยากฝากอีกนิดนึงอ่ะอยากฝากอีกนิดนึง
อ่ะได้ได้ได้สั่งมาเยอะๆเลยก็ได้
เก้าฝากเดอะสตาร์เก้า
อ๋
เราไปแข่งตอนนี้เราจะสมัครอีกสองภาคที่ภาคภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือครับผมภาคอีสานก็วันที่หนึ่งพฤวันที่หนึ่งธันวาคม
อ อืม
ที่ขอนแก่นแล้วก็ภาคเหนือที่วันที่แปดธันวาคมที่โลตัสบางสวนแก้วจังหวัดเชียงใหม่
อ่า อืมแล้วพี่ดิวนี่มีโอกาสได้ไป ตามที่สมัครบ้างหรือเปล่าได้ไปพบน้อง
อ๋อตามที่สมัครผมผมจะไปที่ภาคอีสานแต่ว่าผมจะไปโปรโมทตามคลื่นวิทยุครับผมแล้วก็วัน
ๆอ๋อ
วันที่วันที่หนึ่งเนี่ยอยากอยู่มากนะแต่เผอิญมีงานพอดิบพอดีเลย
อ๋อก็เลยไม่ได้ไป
ไม่ได้จริงๆใช่ครับผม
ชมพู่เองนี่ก็เคยมีความรู้สึกด้วยการไปประกวดเดอะสตาร์เหมือนกันนะ
อ๋อ
แต่ตกรอบแรก
โอ้โห ไม่เป็นไร
<laughs> แบบเข้าไปแล้วร้องเพี้ยนเห็นหน้ากรรมการแล้วตกใจโอเคจบเลย
ใช่ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากๆเลยนะใช่ไหมครับ
ตอนตอนตอนนั้นดิวมีความรู้สึกยังไงไหนบอกน้องๆหน่อยเผื่อเพราะว่าแบบมีจังเด็กจังหวัดตรังเนี่ยเสียงดีเยอะมากแล้วกำลังจะไปประกวดด้วย
โอ้ตอนนั้นเหรอ อืมก็จริงๆแล้วคือเรามาทำที่เราทำคืออะไรเราทำการร้องเพลงการร้องเพลงคืออะไรการร้องเพลงคือสิ่งที่เรารักเราสิ่งที่เรารักคืออะไรคือสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขถ้าเกิดเราโฟกัสว่าเอ้ยเรามาร้องเพลงเพราะว่าเราอยากส่งต่อความสุขให้คนอื่นเนี่ย
อืม อืม
ประเด็นของความตื่นเต้นก็ช่วยช่วยลดไปได้ประมาณหนึ่งเลยทีเดียว แล้วก็เราก็มีความสุขกับสิ่งที่เราทำแล้วก็ส่งออกไปให้กรรมการเห็นส่งออกไปให้ทุกคนเห็นแค่นี้เลยครับ
อืม อ๋อโอเคขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ไงขอให้หายไข้ไวด้วยแล้วกันเนาะ
ขอบคุณครับ
และขอให้มีโอกาสได้มาเยี่ยมจังหวัดตรังของเราอีกได้มีโอกาสมาทำกิจกรรมร่วมกันอีกนะ
ยินดียินดีเลย
เดี๋ยวจะซื้อหมูย่างเตรียมไว้สักตัวหนึ่ง
ตัวนึงเลยเหรอครับ
เอาตัวหนึ่งเลยเอาให้กินคนเดียวเลย
โอ้ ยไปกินตรงน้ำพุร้อนนะ
โอเคยังไงวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะแหม น่ารักมากๆนะสำหรับหนุ่มคนนี้โดยส่วนตัวชมพู่นี่ยังไม่เคยมีโอกาสได้ เจอตัวจริงนะ ยังไม่เคยมีโอกาสเพราะว่าช่วงที่เขามาชมพู่ก็ยังไม่อยู่เลยค่ะแหมแต่น่ารักจริงๆนะน่ารักจริงๆกันเองมากๆเลยนะ ฝากผลงานด้วยแล้วกันนะคะสำหรับหนุ่มดิวเดอะสตาร์ใครที่อยากจะโหลดเพลงใหม่ล่าสุดของเขานะคะบรรยากาศชวนเพลี่ยงพล้ำ ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสามสองนะคะ ดิจิตอลเอ่อดิจิตอลดาวน์โหลดไหมพูดเร็วเกิน โหลดกันได้นะคะบรรยากาศชวนเพลี่ยงพล้ำ